คุณจะรู้ตัวหรือไม่ ตำนานบทใหม่ได้ถูกสร้างขึ้นแล้ว เย้ มีเด็กคนหนึ่ง มีชื่อว่าอาเกต อาเกตเขาเป็นเด็กที่ ใฝ่หาความรู้มาก นี่คือในเรื่องบางต้นที่ผมคิดขึ้นมาในจิตล้านปีนะ ก็จะคิดได้นี่ โอ้ ใช้เซลล์สมองถึง ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้าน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 เซลล์ จน สมองผมเหลือแค่แปดหมื่นเซลล์ ถุยไม่ใช่ อาเขตนั้นเขาได้ พากัปตันคนหนึ่ง กัปตันคนนั้นก็ได้บอกว่า โปรดเลือก quest แล้วกัปตันคนนั้นก็ให้อาเขตนั้น ไปต่อยกับโจร ห้าคน อาเขตก็ได้ต่อยกับโจรอย่างเมามัน ดูสิ อาเขตเก่งไหม ตึงตึงแม่ผมจะทำให้แม่ภูมิใจ ลืมบอกว่าแม่อาเขตนั้นตายห่าตายโหงไปแล้วนะ เฮ้ย ใครเนี่ย ระหว่างที่อาเขตกำลังฟาร์มอยู่ดีๆนั้น เขาก็ได้เจอกับ บุคคลปริศนา ที่มาช่วยเขาฟาร์ม หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ งั้นขอเวลาฟาร์มแป๊บ แต่ในระหว่างนั้นก็มีบุคคลปริศนาปรากฏตัวขึ้น ระหว่างที่ ดอนกำลัง ฟาร์มอยู่ดีๆ บุคคลปริศนานั้นได้ถือผลไม้รูปร่างประหลาด ดอนก็เลยไปหยิบดู เขาไม่รู้มันคือผลอะไร เขาเลย เลือกที่จะ ไม่กิน ใช่ กูไม่กิน ผมไม่กิน ไม่กิน ไม่กิน ไม่ ผมจะไม่กิน จะไม่กิน กินก็ก็ได้วะ บุคคลปริศนานั้นยั่วให้จอยนั่นกิน จอยก็เลยยอมกิน อ้อมันคือผลใบพัดนี่เอง งั้นลองเอาไปฟาร์มดูดีกว่า โอ้ดู skill สิ ลองใช้สิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวงั้นเอาไปฟาร์มดีกว่า ถ้าใช้ผลใบพัดฟาร์มมันต้องเปิดเพลงนี้ล่ะ เอ้ย เปิดผิดเปิดผิด เย็นก่อนนะพี่ โอ้ย เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย เฮ้ย มันต่อยยากต่อยเย็นจังวะ ต้องใช้ทางไม่ตายแล้ว แป๊บแป๊บขอตัวฟาร์มแป๊บ เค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 พอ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  พอจากเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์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 ตายเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยแล้วบุคคลปริศนาก็ได้หยิบผลมา จอยก็รีบตอบรับอยากกินอยากกินนะเอ้า อ๋อ มากินเพื่อช่วยเราใช่ไหม คุณกินเพื่อช่วยเราใช่ไหมคุณเป็นคนที่ใจดีเอาตายแล้ว แล้วหลังจากนั้นจอยก็ได้ดูโอ้มันมีให้อัพทำไม มันมีให้อัพนี่หว่า เขาไม่รู้เขาต้องอัพอะไรก่อนเขาเลย อัพเลือด อะไรเนี่ยพลังโจมตีระยะประชิด ไม่รู้จักไม่รู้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 อัพปีศาจก่อน เย่ เย่ เขาก็ได้ไปลองอีกครั้ง คนปริศนาเหมือนพยายามจะมาก่อกวนเขาซะมากกว่า ไหนดูสิ โอ้ บูด ไปต่อ แต่เขาก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ เขาลืมรับ quest ติน ลมหายใจเข้า หายใจออก ดังดอกไม้ป่า มันจะมาลมหายใจเข้าหายใจออกอะไรเปลี่ยนเพลงเป็นเพลง
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man?
คอมโบสุดๆ
You must be kidding.
มัน
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it though. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
เคเสร็จแล้ว แต่เขาก็ได้นึกขึ้นมาว่า เดี๋ยว ถ้า เกมนี้มีเกาะใช่ไหม มีตั้งหลายเกาะแล้วจะไปเสียเวลาฟาร์มทำไม ก็ไปเกาะอื่นเลยสิ เอออัจฉริยะ เขาก็ได้พยายามที่จะเดินทางไปเกาะอื่น นี่อะไรเนี่ย อืม ที่ขายเรือ แต่เหมือนได้ยินว่าพลังผลไม้ปีศาจที่ฉันได้มาเนี่ย มันน่ะ บินได้ไม่ใช่เหรอ เออทำไมไม่ลองบินด้วย skill บิน โอเค โอเค ซื้อเรือได้วะ แต่ระหว่างที่เขาขับเรืออยู่เขาก็นึกขึ้นมาได้ เออ สรุปตูจะไปไหนวะ แต่เขาก็เห็นเกาะด้านหน้า งั้นไปเกาะนั้นแล้วกัน หลังจากที่เขาล่องเรือมานานแสนนานมากกว่าหนึ่งชั่วโมง เขาก็ยังไม่ถึงเกาะ เมีย แล้วจะมาทำไมเนี่ยนะ ใกล้ถึงแล้ว คุณเห็นนั่นไหม นั่นมันการผจญภัยที่แสนยิ่งใหญ่ กำลัง กำลังรออยู่ เย่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เย่ ไปเลยเย่ มันก็ไม่ค่อยต่างนี่ โอ้ ของฟรี ทุกคนก็ชอบ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันไม่รู้จักเลยนะ ก็เงี้ยละเพิ่งมา โอ้ ไม่รู้เลย เฮ้ยนั่นมันกล่อง เดี๋ยวปีนไปเอาก่อน งั้นก็ขอจบ อี พี หนึ่งไว้เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมนะทุกคลิปต้องดูตังไว้ ถ้าคลิปไหนมีตังเยอะ คลิปนั้นจะ